จะเข้าสู่เรื่องของเมนูนะคะ เมนูภาษาจีนเขาจะอ่านว่าชายตาน ชายตาน ชายตานแปลว่าเมนูค่ะ เดี๋ยวยังไงเราซื้อจะเอาวิดีโอให้ดูนะคะ มันจะมี คำศัพท์คำศัพท์ที่เราซื้อได้ไปทานอาหารอะไรมานะคะ เป็นอาหารที่เราซื้อได้ไปทานมา จะบอกคำศัพท์เป็นภาษาจีนง่ายๆนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้มีภาษาไทยกำกับนะ เดี๋ยวเราซื้อจะออกเสียงแล้วก็อ่านอ่านให้ทุกคนฟังนะคะ ให้ทุกคนอ่านตามนะ อาจจะเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่า ในแอปในแอปที่เราซื้อใช้ตัดต่อมันไม่สามารถที่จะพิมพ์ฟอนต์ภาษาไทยได้นะคะ ดังนั้นให้ดูแล้วก็ออกเสียงตามนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ เนื้อจะเรียกว่าเหนียวโร่ค่ะ ควายจื่อแปลว่าตะเกียบนะคะ ต่อไปนะคะ หมีเฟินแปลว่าเส้นหมี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราจะเรียกว่าเมี่ยนเถียวนะคะ ต่อไปค่ะเส้นเล็กนะคะ เหอเฟินนะคะ เหอเฟิน น้ำตาลทรายนะคะ ปายถาง ส้มตำนะคะ จะเรียกว่าหมู่กัวซาลา ช่ายตาลแปลว่าเมนูค่ะ ช่ายตาล
一生
นะคะ
空恨别梦久，呜呼，失去只会埋烟。
ต่อไปค่ะ เรากลับมาดูที่คำศัพท์นะคะ เมื่อกี้เราได้เห็นไปแล้วนะ คำศัพท์คำนี้มีในวิดีโอนะคะ ก็คือหมู่กวาซาลา หมู่กวาซาลา แปลว่าส้มตำค่ะ หมู่กวาซาลานะคะ ส้มตำนะคะ ในคลิปเมื่อกี้มีนะคะ คำต่อไปนะคะ คำว่าต้มยำกุ้งนะคะ ต้มยำกุ้งนะ ตงยินกงทัง ตงยินกงทัง แปลว่าต้มยำกุ้งค่ะ จริงๆแล้วเหมือนจะมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วเหมือนจะมีอีกชื่อหนึ่งนะ แต่อันนี้น่าจะเป็นทับศัพท์นะคะ เป็นคำทับศัพท์นะมาค่ะ จริงๆแล้วจะมีอีกคำหนึ่งนะคะ แต่ทุกคนดูตามนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันทุกคน รี่แปลว่าเขียว รี่แปลว่าเขียวใช่ไหมคะอ่ะรี่กาหลี รี่กาหลีแปลว่าแกงเขียวหวานนะคะ ถ้ากาหลีก็คือเป็นเกี่ยวเกี่ยวกับผงกะหรี่เป็นแกงกะหรี่อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนส่วนเขาเติมสีตรงนี้ลงมาก็คือ รุ่ยนะคะรุ่ยก็คือสีเขียว เขาก็เลยทับศัพท์มากลายเป็นแกงเขียวหวานนะคะ ประมาณนี้นะคะ เขาก็จะดูจากความหมาย ดูจากสี ดูจากหลายๆอย่างนะคะ ภาษาจีนนะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ เราก็สามารถเดาๆได้ใช่ไหม เมนูต่อไปนะคะ อ่านว่า 泰式炒粿条泰式炒粿条แปลว่าผัดไทยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมสังเกตดูนะ ตรงนี้นะคะ ตรงเฉากัวตรงนี้เห็นไหมคะ อันนี้เสียงสามกับเสียงสามเจอกันนะคะ ด้านหน้าให้เรารู้ทันทีเลยว่าด้านหน้าเราต้องออกเสียงเป็นเสียงสอง เราซื้อก็อ่านไปเลยนะคะเฉากัวเห็นไหมเฉากัว เพราะว่าถ้าเสียงสามกับเสียงสามเราอ่านเสียงสามกับเสียงสามชนกันอย่างเงี้ยค่ะ มันจะผันเสียงไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเมนูยอดฮิตและก็ยอดนิยมนะคะ ก็คือผัดกะเพรา คิดอะไรไม่ออกก็ทานผัดกะเพรานะคะ ก็คือจะอ่านว่ากาเผาเฉาจูโร่ กาเผาเฉาจูโร่นะคะ กาเพราอันนี้ก็คือใช้ทับศัพท์ ใช้ทับศัพท์ก็คือใช้เสียงที่มันใกล้เคียงนะคะ ก็คือกาเพราก็คือกะเพรา ต่อไปคำว่าเฉาเฉาตรงนี้เห็นไหมคะ ก็คือแปลว่าผัดนั่นเองค่ะ ต่อไปจูโร่แปลว่าอะไรคะทุกคน จูโร่แปลว่าอะไร อ่า จูโร่แปลว่าหมูสับใช่ไหมคะ ดังนั้นประโยคนี้รวมกันก็จะกลายเป็นผัดกระเพราหมูสับนะคะ ผัดกระเพราหมูสับนะคะ ต่อไปค่ะ เมนูต่อไปนะคะ พะแนงค่ะ พะแนงจะเรียกว่า泰式帕能咖喱泰式帕能咖喱แปลว่าพะแนงนะคะ ต่อไปจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับรสชาตินะคะ รสชาติ อ่ารสชาติแรกนะคะก็คือ เวลาเราเปรี้ยวใช่ไหมคะ เปรี้ยวเราก็จะบอกว่าซวนซวนซวนแปลว่าเปรี้ยวค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าหวานใช่ไหมคะ หวาน หวานภาษาจีนจะเรียกว่าเถียน เถียน เถียน เถียนแปลว่าหวานค่ะ ต่อไปนะคะ ขู่ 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 แปลว่าขมค่ะ ขู่นะคะ ต่อไป คำที่สี่นะคะ เป็นเกี่ยวกับรสชาตินะ ล่า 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 แปลว่าเผ็ดค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าเค็มนะคะ เค็มภาษาจีนเรียกว่าเสียน เสียน เสียน แปลว่าเค็มค่ะ ต่อไปค่ะ เวลาเราทานอาหารเสร็จแล้วใช่ไหมคะ บางครั้งเราจะบอกว่าอร่อย หรือว่าไม่อร่อย จะพูดว่ายังไง เรามาดูกันนะคะ ค่ะ ถ้าจะบอกว่าอร่อยนะคะ ให้บอกว่าหาวชื่อ หาวชื่อ หาวชื่อ แปลว่าอร่อยค่ะ ส่วนถ้าเราจะบอกว่าไม่อร่อย คำว่าไม่ก็คือปู้นะคะ เติมคำว่าปู้เข้ามานะคะ แล้วก็ อ่านว่าปู้หาวชื่อ ปู้หาวชื่อ แปลว่าไม่อร่อยนะคะ แตกต่างกันแค่เติมปู้แล้วก็ไม่เติมปู้เท่านั้นนะคะ ถ้าเราบอกว่าหาวชื่อก็แปลว่าอร่อย ต่อไปถ้าเราบอกว่า ปู้หาวชื่อก็แปลว่าไม่อร่อยนะคะ ง่ายมากนะคะนี่นะ